สวัสดีครับผม PjMok Channel ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือภาพของผู้ชายคนหนึ่งครับที่เชื่อกันว่าสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกนี้เลยก็ว่าได้ครับโดยเขานะครับมีชื่อว่า Robert Wadlow ครับโดยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์สาม เซนติเมตรซึ่งเขาครับถูกจัดอันดับว่าสูงที่สุดใน Guinness World Record เลยทีเดียวต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตอนแรกก็เกิดมาเหมือนกับเด็กทั่วไปครับแต่ว่าภายหลังได้ไม่นานครับปรากฏว่าตัวเนี่ยยืดยาวใหญ่เร็วทันใจมากจนพ่อกับแม่นี่งงตามๆกันเลยว่าลูกฉันเป็นอะไรทำไมตัวใหญ่จังด้วยความใหญ่ยาวเร็วขนาดนี้เขาจึงวัดตัวเองนะครับว่าสูงเท่าไหร่ต้องบอกเลยนะครับว่าวัดส่วนสูงครั้งแรกในชีวิตของเขาเนี่ยคือเป็นอะไรที่อึ้งมากเพราะว่าสูงครั้งแรกทีเดียวเนี่ยซัดไปแล้ว หนึ่งจุดหกสาม เมตร ยาวมากและไอ้ความที่ตัวใหญ่นี่เองครับทำให้เขานั้นได้รับเชิญเป็นดารามากมายหลายเรื่องแต่ด้วยความใหญ่ยาวของเขาเนี่ยเองครับทำให้เขานั้นมีอายุได้ไม่ยืนยาวครับเขานั้นมีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีก่อนที่ตัวเองนั้นจะเซ goodbye จากโลกใบนี้ไปครับเหตุผลก็คือเป็นโรคความผิดปกติของร่างกายนั่นเองครับ